สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Tech Anc นะครับวิดีโอนี้นะครับเรามาอัปเดตในส่วนของการหาเงินฟรีนะครับผมนะจากแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Step Go นะครับเป็นแอปพลิเคชันในส่วนของการหาเงินด้วยการเดินแล้วก็ทำภารกิจนะครับแต่ว่าของผมนะผมไม่ค่อยได้เดินเท่าไหร่นะเพราะว่าผมทำในส่วนของภารกิจอื่นมากกว่าตรงนี้นะครับผมบางคนนะใช้ในส่วนของการเดินทางแล้วก็เปิดแอปนี้ก็สามารถที่จะทำเหรียญได้ตรงนี้นะครับแต่ว่ามันต้องใช้หลายกิโลมากนะกว่าจะถึงนะก่อนจะได้เหรียญมาตรงนี้เนาะก็คือว่ามันได้เหรียญน้อยมากเนาะผมก็เลยเลือกเป็นวิธีการอื่นนะเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งคือผมก็ไม่ค่อยไปไหนมาไหนด้วยผมก็เลยใช้วิธีการอื่นในการหาเงินจากแอปพลิเคชันนี้นะครับผมนะก็ผมใช้วิธีการไหนเดี๋ยวผมก็จะบอกในคลิปวิดีโอนี้ด้วยเช่นกันนะครับสำหรับแอปนี้นะผมนะสามารถที่จะถอนเงินได้เข้าบัญชีของ True Money Wallet แล้วก็ paypal นะครับสำหรับบัญชีของ True Money Wallet นั้นสามารถถอนเงินได้อยู่ที่ 10 บาทนะครับแล้วก็ 100 บาท แล้วก็ 200 บาท แล้วก็สูงสุดอยู่ที่ 500 บาทนะครับตอนนี้ผมมีอยู่ที่ 5.7M หรือประมาณ 5,700,000 เหรียญนะครับถ้าหากว่าจะถอนอยู่ที่ 500 บาทนั้นต้องใช้เหรียญอยู่ที่ 600,000 เหรียญเอ้ยไม่ใช่ดิ6ล้านเหรียญด้วยกันนะเราถึงจะสามารถถอนเงินได้อยู่ที่ 500 บาท แล้วก็นะต้องมีเพชรให้สะสมอยู่ที่ 600 เพชรด้วยเราถึงจะสามารถถอนได้อยู่ที่ 500 บาทนะครับส่วนฝั่ง paypal นะสามารถถอนเงินได้อยู่ที่ 2 ดอลลาร์ 10 ดอลลาร์ แล้วก็ 20 ดอลลาร์นะครับสำหรับ 2 ดอลลาร์นั้นนะต้องใช้เหรียญอยู่ที่1,200,000 เหรียญกับอีก 500 เพชรนะ 10 ดอลลาร์4,400,000 เหรียญกับอีก 600 เพชรแล้วก็ 20 ดอลลาร์ก็คือ8,800,000 เหรียญแล้วก็ 600 เพชรนะครับถ้าหากว่าผมแนะนำนะผมแนะนำให้เรานั้นถอนตั้งแต่ 100 บาทขึ้นไปนะหรือ 200 บาทขึ้นไปถ้าหากดีที่สุดเลยก็คือถ้าหากเรามีเพชรอยู่ที่ 600 เพชรนะ แนะนำให้เราเลือกถอนเงินที่500 บาทนะสะสมให้ถึง6ล้านเลยเพราะว่าเพชรเป็นสิ่งที่หายากที่สุดสำหรับแอปพลิเคชันนี้นะครับ paypal ก็เหมือนกันเนาะแนะนำให้ถอนอยู่ที่ 20 ดอลลาร์เลยเนาะเพราะว่าเพชรมันหายากที่สุดเนาะสามารถถอนได้เพียงแค่ 1 ครั้งต่อ 1 วัน แล้วก็เงินจะเข้ามาเข้าบัญชีของ True Money Wallet หรือไม่ก็ paypal ประมาณ 7 วันทำการเนาะหรือประมาณ 1 สัปดาห์เงินถึงเข้ามานะครับก็อ่านนะครับอันนี้คือเป็นแอปที่มีชื่อว่า Step Go นะเขาจะให้เราเดินเนาะซึ่งอันนี้คือรายงานการเดินนะทุกคนน่าจะดูออกนะว่าเป็นศูนย์ทุกคนนะว่าผมบอกเลยว่าผมไม่ค่อยใช้ในการเดินนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยไปไหนมาไหนนะผมก็เลยใช้วิธีการอื่นในการหาเงินจากแอปพลิเคชันนี้ แล้วผมหาวิธีการหาเงินจากแอปนี้วิธีการไหนล่ะก็มาที่หน้าหลักทุกคนนะ อันนี้คือเป็นในส่วนของการที่เรานั้นจะแลกก้าวหรือแลกการเดินของเราเนาะถ้าเราเดินหรือใช้ในการเดินทางเรามาแลกเหรียญตรงนี้นะครับ หน้าของการแลกเหรียญเนาะ แล้วก็ผมก็เลยตัดหน้านี้ทิ้งไปเพราะว่าผมไม่ใช้ในการเดินทางเนาะผมใช้ในการหนึ่งก็คือ เช็คอินรายวันนะผมก็ทำการเช็คอินรายวันตรงนี้นะเราเช็คอินรายวันทุกวันนะต่อเนื่องกัน 20-30 วัน จะมีโอกาสรับเหรียญทองอยู่ที่ 20,000 เหรียญทองตรงนี้นะครับถ้าเราเช็คอิน 30 วันติดต่อกัน เราก็จะมีโอกาสรับเพชรด้วยตรงนี้นะครับ ส่วนในส่วนของกล่องของขวัญนี้ก็คือเป็นเหรียญที่เขาจะให้มากกว่าเดิมนะครับตรงนี้เนาะ ถ้าเราเช็คอินเราก็เช็คอินไปปั๊บแล้วก็ดูวิดีโอให้จบ1วิดีโอก็จะสามารถรับไปเลยนะอยู่ที่ 300 เหรียญนะครับ ต่อมาก็คือคุณจะเห็นเหรียญที่มันลอยๆอยู่ตรงนี้ใช่ไหมกดเข้าไปได้เลยทุกคนนะ อันนี้ก็คือเขาเป็นเหรียญที่เขาแจกมาให้กับเราฟรีๆนะ และถ้าเราอยากได้คูณ2ก็คืออยากได้อีก 92 เหรียญนะเราก็กดคำว่ารางวัล 2 เท่า แล้วก็ดูวิดีโอไป 1 วิดีโอเช่นเดียวกันนะครับ เราก็จะได้รับอีกประมาณ 92 เหรียญเพิ่มเข้ามานะครับ ผมนะก็กลายเป็นอยู่ที่ 184 เหรียญด้วยกันนะครับผม แล้วก็เราต้องรออีกประมาณ1นาทีเนาะแล้วก็สามารถที่จะมากดรับเหรียญต่อไปที่มันลอยๆอยู่ตรงนี้นะครับโอเคเนาะ ในส่วนต่อมาก็คือเป็นในส่วนของการ หมุนสปินนะหรือวงล้อนำโชคนะกดเข้าไปนะครับ ก็สามารถหมุนได้ 10 ครั้งนะ10 ครั้งนะต่อรอบนะครับ และก็เขาบอกว่า 100% ถูกรางวัลแสดงว่าเราหมุนไป 10 รอบนะ10 รอบนั้น เราจะมีโอกาสรับเหรียญได้ทุกรอบนะครับเดี๋ยวเราลองมาสาธิตกันนะครับ กดเลยนะครับ 1 ครั้งเลยนะ กดเริ่มไปเลยนะครับ แล้วก็ดูกันว่าครั้งนี้ผมได้รับไปกี่เหรียญนะครับ ครั้งนี้ผมรับมาอยู่ที่ 30 เหรียญแล้วก็เขาก็ให้ข้อเสนอแก่เราว่า ถ้าเราอยากได้คูณ 3 เราก็ต้องดูวิดีโอตรงนี้เหมือนกันนะครับ ก็ฉะนั้นก็ถ้าใครอยากได้นะคูณ 3 ก็ดูวิดีโอนะครับผมนะ ต่อมาก็สามารถกดได้อีกครั้งหนึ่งผมก็ลองกดอีกครั้งหนึ่งนะ ที่จริงคือสามารถกดได้อีก 9 ครั้งแหละ แต่ว่าผมจะกดเป็นครั้งสุดท้ายแล้วหรอเนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการอื่นๆต่อนะครับ ครั้งนี้ได้มาอยู่ที่ 20 เหรียญนะครับ ก็เหมือนเดิมเลยก็ถ้าเราอยากได้คูณ2คูณ3ก็กดคำว่ารับรางวัล 2 เท่าตรงนี้นะครับผม มาดูวิธีการต่อมาก็คือการ scratch หรือการขูดบัตรเนาะ เราขูดบัตรไปแล้วก็เจอไอคอนเนี้ยเจอไอคอนนี้นะครับ ถ้าเจอ 6 อันนะ จะได้รับรางวัล 10 ดอลลาร์นะ ถ้าเจอ 5 อันละก็ 200 เหรียญ เจอ 4 อันก็ 120 เหรียญ เจอ 3 อันก็ 100 เหรียญ เจอ 2 อันก็คือ 80 เหรียญ เจอ 1 อันก็รับไปเลย 40 เหรียญนะครับโอเค เรามาลอง scratch กันเจอแล้ว 1 ตัวทุกคนนะ แถวล่าง 2 ตัว แถวล่างไม่เจอนะครับผมน่าจะเจอ 3 ตัวเองรับไปเลย 100 เหรียญนะครับผมนะ เขาก็จะให้แบบนี้เลย แล้วก็เหมือนเดิมเหมือนกันเลย ถ้าเราอยากได้คูณ 2 ก็กดคำว่ารางวัล 2 เท่านะครับก็แต่ว่าผมไม่กดนะ ผมไม่กดนะครับ ผมไม่ค่อยดู ต่อมาก็คือเป็นในการหมุนนะครับผมนะนี่ก็คือเป็นการหมุน spin นะกดเข้าไปปั๊บเลยเนาะมี spin ให้เราหมุนไปนะครับก็กดคำว่าเริ่มไปเลยเราสามารถที่จะหมุนได้อยู่ที่ 10 ครั้งนะครับก็กดที่คำว่าเริ่มนะครับเมื่อเรากดเข้าไปแล้วระบบก็จะทำการหมุนครับตรงนี้เลยเนาะ อันนี้ก็หมุนได้นะครับอยู่ที่ 60 เหรียญนะครับก็กดปิดไปเลยนะครับ นี่ทุกคนนะก็หมุนอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าเราหมุนนะแล้วก็เจอนะเพชร3อันก็น่าจะรับเป็นรางวัลเยอะเลยนะครับตรงนี้เนาะ อันนี้ก็รับไปอีกประมาณ40เหรียญนะครับ ออกไปนะครับผมนะก็เราก็ไปเล่นต่อได้เลยเนาะ3อันนี้นะครับและภารกิจอื่นๆก็คือจะมีการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน2ครั้งนะถ้าทำสำเร็จนะก็กดคำว่าไปสำเร็จแล้วก็ไปทำได้เลยเนาะเราจะได้รับรางวัลอยู่ที่200เหรียญกับอีก6เพชรนะแล้วก็ดูวิดีโอ5ครั้งก็รับไป128เหรียญกับอีก2เพชรนะครับ ดูวิดีโอ3ครั้งก็รับไป188เหรียญกับอีก2เพชรแล้วก็รับรางวัลเดิน5ครั้งอันนี้คือเราต้องไปเดินเนาะในส่วนของอันนี้นะ อันนี้คือการสุ่มคูปองนะอันนี้คือการสุ่มคูปองนะหรือการจับรางวัลนะครับ เราก็กดคำว่าสุ่มคูปองไปแล้วก็ไปสุ่มตรงนี้นะกดคำว่าเริ่มไปเลยนะครับระบบก็จะทำการสุ่มคูปองให้แก่เราตรงนี้นะครับสุ่มได้80เหรียญทองนะก็กดกากบาทปิดไปเลยนะครับตรงนี้นะ โอเคนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของสมบัติลึกลับทุกคนนะก็ทำการขูดนะกดเข้าไปขุดสมบัติ1ครั้งนะครับแล้วก็ได้มาเป็นทองนะเป็นในส่งเหรียญทองนะแล้วก็เลือกอันนี้นะครับแล้วก็ได้มาอยู่ที่258เหรียญนะครับในส่วนของครั้งนี้เนาะ เราก็ยังสามารถกดได้ต่อกดตรงนี้นะ แล้วก็กดขูดต่อนะครับ รับแล้วเปลี่ยนใหม่ได้นะอ๋อโอเคอันนี้ก็เปลี่ยนใหม่ตรงนี้ปั๊บแล้วก็กดขูดไปนะครับ ครั้งนี้ก็เป็นในส่วนของเหรียญได้มาเป็นกี่ร้อยเหรียญเรามาลุ้นกันนะครั้งนี้ได้มาอยู่ที่292เหรียญนะครับก็กดคำว่าปากกากบาทปิดไปเลยนะครับ เราก็มาลุ้นตรงนี้ได้ต่อไปเลยนะครับต่อมาคือทำภารกิจจับรางวัล10ครั้งก็กดตรงนี้ไปแล้วก็ทำให้ครบ10ครั้งรับไป288เหรียญกับอีก2เพชรนะขูดบัตร20ใบ20ครั้งนะต่อวันก็ได้รับ288เหรียญกับอีก4เพชรแล้วก็เล่นการหมุนนะอันนี้หมุนสปินเมื่อกี้ก็288เหรียญกับอีก2เพชรอันนี้คือรางวัลมันคล้ายกันเลยเนาะเหรียญเหมือนกันเลยแต่ว่าที่แตกต่างคือเพชรนั่นเองทุกคนนะแล้วก็จะมีอันหนึ่งที่ มันได้เยอะก็คืออันนี้ทุกคนนะ มันได้เยอะกว่าเพื่อนเลยทุกคนนะก็คือได้50เหรียญแล้วก็ได้เหรียญได้50เพชรแล้วก็ได้เหรียญอยู่ที่ 80,000 เหรียญก็คือการโปรโมทแอปพลิเคชันนะครับเราก็กดคำว่าเชิญแล้วก็ไปทำการกดเชิญทันทีแล้วก็แนะนำให้คนมาดาวน์โหลดนะแล้วก็ให้เขาใส่รหัสของเราด้วยตรงนี้เราจะได้รับเหรียญเยอะมากทุกคนนะประมาณ 80,000 เหรียญเลยทีเดียวนะครับผมนะแล้วก็อันนี้นะครับผมก็คือวิธีการหาเงินนะเข้าบัญชีของ True Money Wallet แล้วก็ paypal นะครับผ่านแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Step Go นะครับผมนะก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็สามารถไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยนะครับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ